สวัสดีครับวันนี้ออยแล้วก็ไบเบิลนะครับจะมาให้อาหารหมูกันนะครับใช่ไหม
หนึ่ง ใช่
โอเคไปกันเลย
ส สวัสดีครับผม
สวัสดีครับไบเบิลครับ
ไพรุ่นครับ
วันนี้เรามาให้อาหารหมูครับ
ผม วันนี้เอาอาหารให้หมูครับ
ครับผม
ครับผม
ใช่
นี่นมหมูอยู่นี่
มีอะไร
นมหมู
นมหมูบ่
ใช่อ่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวไหน
ตัวนี้ ตัวตัวนี้มันตัวใหญ่มากเลยไปดูตัวนี้
ใช่เบิ้งตัวพุ่นดู
ตัวพุ่น ตัวพุ่นนั่งบนได้ขายตัวหมูตัวนี้
ผีมันอยู่ทางผี
นี่ พี่เอ๋ยเอาคอเบิ้งหมูนี่สิ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ออยก็จะพาทุกคนมาดูน้องหมูป่านะครับหลังจากที่แบบย้ายมาจากคอกเดิมของน้องนะครับอันนี้คือย้ายมาทำหลังบ้านนะครับ
แม่หลังบ้านเนี่ย
นี่
ทำไมมาหลังบ้านเนี่ย
ทำไปทั้งหมดสี่คอกนะครับแล้วก็
ทำไมไอ้มันอยากเบิ้ง
ขยายออกมาตรงข้างหลังตรงนี้นะครับเพื่อให้ลูกหมูอยู่นะฮะ
หมูนี่ พี่เอ๋ยไอ้มันอยากเบิ้งนี่ พี่เอ๋ย
นี่อันนี้หลานนะครับ
ไอ้มันอยากเบิ้งแน่
เบิ่งหมูอยู่ข้างในพุ่น
ไอ้ ไงวะ
นี่ลูกมันเห็นปะ
ลูกมันวะ
อืม
ลูกมันคือ ตัวนี้ตัวหมูตัวนี้ตัวน้อยอยู่หมูตัวนี้
ใช้ตัวไหน
ตัวนี้นี่ตัวน้อย พี่อุ้มตัวน้อยนี่
อืมตัวข้างในพุ่นบอก
จากข้างในพุ่น
อันนี้ก็เป็นลูกหมูป่านะครับไม่แน่ใจว่าลูกตัวไหนฮะเพราะไม่ได้ค่อยเดินมาดู นี่นะครับทุกคนลูกหมูป่านะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ากี่เดือน
น้าใจเนี่ย น้าใจมันกัดเขาไม่คุ้
นี่เอามาให้มันกินตรงนี้ไบเบิ้ลเร็วๆนี่ตรงนี้
มัน เอาให้มัน มันตรงนี้เหรอ
ใช่
ใช่แล้วเหรอ
อันนี้ก็กินผักกินหญ้านะครับหมูป่า
ก็กินผักข้น
กินทุกอย่าง
กินทุกอย่างเลย
กินทุกอย่างเลยครับ
กินทุกอย่างเลย เออกินทุกอย่างเข้าไปใน คำมัน เข้าไปทำมันเลยเข้าไปทำมัน เข้าไปนุกหน่อยเฮ้ยใช่หัวเนี่ย หมูหมู จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
ตัวนี้ ฮะ หมูเหรอ
หมู
พี่หมูตัวแดงเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ไปเดินไปดูแม่มันสิ
ดูแม่มัน
ไปเดินไป
ที่เดินไป ไปกันเถอะ ตรงแม่นี่ แม่อยู่นี่
ตรงไหน
แม่ เฮ้ เจอตรงนี้ใช่ไหม
นี่นะครับแม่พันธุ์นะครับผม มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ
น้ำไป น้ำไปกันเถอะ
อ๋อกล้องไม่โฟกัสละ เดี๋ยวพาไปดูอีกคอกที่สองนะครับผม นี่นะฮะ โอ้ตัวนี้แบบตัวใหญ่มาก ทุกคนดูนะครับ น้องแอบมอง <laughs> อ่า มาข้อที่สามครับทุกคน โอ้อันนี้ตัวเล็ก ก็ไม่เล็กนะ มันน้องยังไม่ได้กินอาหารเลยอ่ะ พ่อน่าจะยังไม่ได้ให้อาหารนะฮะ มาดูข้อที่สี่ครับผม มีหรือเปล่า ตาเอ๋ นี่นะครับ ตัวที่สี่นะครับ
ตัวที่สี่ หมู
อืม
หมู
นี่นะครับ คอกหมู ย้ายมาอยู่หลังบ้านนะครับ ใกล้ต้นไผ่นะครับ
นั่นอยู่หลังบ้านเนี่ย
นี่มีทั้งหมดสี่ล็อกครับผม ข้างหลังก็จะเป็นที่อยู่ของลูกหมูนะฮะ
มัน
เดี๋ยวผมพาเดินไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ้อมไปทางขวามือทางซ้ายมือ
น้องเทินไป
อันนี้ก็เหมือนจะมีการขยายคอกหมูออกมาอีก
ไปไหน พ่อปู่อยู่ไหน
ไปดูข้างหลังครับ
พ่อปู่อยู่ตรงไหนคนเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อีกมุมหนึ่งฮะ โอ้ น้องหมูกลัว
น้องหมูกู้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ไม่มีอยากใช่กินเหรอ
<laughs> ไปเบิ้ลเบิ่งมันยืนเบิ่งเห็นปะ
ยืนบึง ก็ได้
ระวังตกเลย
ถ้าปูฟงตัวตัว
แปลหญ้ามาให้มันกินได้แล้ว
มันอยากให้มันกินเหรอ
เอามาป้อนมันเร็ว
น่าป้อนให้มันบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
พุ่นพุ่นเอาตัวผู้เห็นบ่ผู้
น้องปูบอก คุณ
นู่นนู่นนู่นตรงนู้น อืม
นั่นเหรอ นี่ตรงเนี้ยเป็นตรงไหนกันเนาะ ตรงไหนกันโน่นนะ
มันกินได้ไหม
กิน
อ่ะ
ได้เนี่ย ตึงอีกก่อนอุ้ย อุ้ย อุ้ย
พอละเอาซ้ำนั้นก่อน
ฮะ
เอาซ้ำนั้นก่อน
อาชำนาญ อุ้ยดึงได้
มา
ตัวนี้ดึงได้ใช่ไหมโอ้มันดึงได้ดึงได้
เสียงหมาเห่านะฮะ
ว้ายดึงได้ดึงได้
ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนยางนะครับ แต่ไม่ใช่สวนยางของผมนะครับ ไปเร็ว
ไม่ฉัน ฉันฉัน มาได้
มาแล้วน้องมาแล้ว หนีไปแล้วเบิ้ล อ่า
ให้มันกิน
ไม่ใช่มากินบอสทีนี่
มันจะกินอยู่บ่
บอรักแล้ว
มันกัด มันกิน
นี่มันกินอยู่เบิ้ลนะ
มันกินเยอะมันกินเยอะ หมูเตหมูหมูหมูน้องกินมันกินได้อยู่บ่ หมูมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมากินเยอะนะหมูเร็ว หมูตัวน้องหมูตัวเนี่ยมันกิน
มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับผม
ให้มันกินก่อน เช้าเนี่ยมาหนังดี ก่อนเอา เนี่ยให้มันอิ่มก่อน
มาแล้ว ดูหลานไปเอา หญ้าหรือต้นไผ่มาแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับผม ดื้อมาก โหดูน้องกินดิทุกคน ว้าว ไบเบิ้ลทำอะไร
เฮ้ยมันเอายาให้หมูใหญ่
เอาให้หมูใหญ่เหรอ
ใช่อ่ะ
มันกินไหม
มันกินอ่ะ วัตถุดี
น้องดูตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นกัดจัว กัดจัวอ่ะ อุ้ยอุ้ยไม่ได้ใช้ปองมันปอง ก็เอาเข้า อุ้ยเขาไปเยอะ ไปไหนทำกัดกินอุ้ยเขาไป
ไบเบิ้ลหันมาบายบายพี่ๆหน่อย
ฮะ
บายบาย
บ๊ายบาย